เรื่องใหญ่แล้วครับ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมบอกว่าธนาคารที่คุณเห็นว่ามั่นคงแข็งแรง แท้จริงแล้วมันคือบ้านที่โครงสร้างข้างในผุพังไปหมดแล้ว รอแค่วันถล่ม จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าผมบอกว่ามีธนาคารหลายร้อยแห่งในอเมริกาตอนนี้ เป็นซอมบี้ไปแล้ว แค่ยังไม่มีใครรู้ตัว และที่น่ากลัวที่สุดคือวิกฤตครั้งต่อไป รัฐบาลอาจจะไม่ได้เอาเงินภาษีมาอุ้ม แต่จะเอาเงินฝากของคุณไปอุ้มแทน เดี๋ยววันนี้แอดคิมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Go and Bitcoin Live ที่จะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวราคาทองคำ Bitcoin และสินทรัพย์ที่มาแรงอย่างใกล้ชิด แบบสดๆ ร้อนๆ ทุกวัน วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรงที่สื่อกระแสหลักไม่กล้าพูดครับ มันคือปฏิบัติการรื้อถอนเงียบในระบบธนาคารโลก ที่กำลังเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเราทุกคน ซึ่งถ้าคุณไม่เข้าใจกลไกที่ผมจะเล่าในวันนี้ เงินที่คุณหามาทั้งชีวิต อาจตกอยู่ในความเสี่ยงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนครับ ก่อนอื่นเรามาดูราคากันก่อนครับ วันนี้วันที่ 2 กันยายน 2568 ราคาทองคำล่าสุดอยู่ที่ประมาณ 3,475 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ถือว่ายังทรงตัวในระดับสูง สะท้อนความกังวลในตลาดที่ยังคุกรุ่นอยู่ ส่วนบิตคอยน์พี่ใหญ่ของเราก็ยังเกาะอยู่ที่ประมาณ 109,000 ถึง 110,000 ดอลลาร์ ดูเหมือนกำลังสะสมพลัง รอเลือกทางครั้งใหญ่อยู่ครับ แต่เบื้องหลังราคาที่ดูนิ่ง ๆ นี้ พายุใหญ่กำลังก่อตัวครับ ข่าวล่าสุดจาก Wall Street Journal เมื่อวานนี้เอง รายงานว่าธนาคารขนาดกลางและขนาดเล็กในสหรัฐ หรือที่เรียกว่า Regional Banks กำลังโดนบีบ 2 ทาง Two Front Squeeze ทางแรกคือต้นทุนเงินฝากพุ่งสูง เพราะต้องจ่ายดอกเบี้ยแพง ๆ เพื่อรั้งลูกค้าไว้ และทางที่ 2 คือมูลค่าสินทรัพย์ที่ถืออยู่ โดยเฉพาะพันธบัตร มันขาดทุนยับเยินจากดอกเบี้ยขาขึ้นในช่วงที่ผ่านมาทำให้กำไรของธนาคารเหล่านี้ดิ่งลงต่ำสุดในรอบ 10 ปีเลยทีเดียว และที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้น บทวิเคราะห์จากบลูมเบิร์กก็เพิ่งออกมาเตือนว่าระเบิดเวลาลูกต่อไป ที่จะระเบิดใส่ระบบธนาคารก็คือ เงินหนี้อสังหาริมทรัพย์เพื่อการพาณิชย์ หรือ CRE นี่คือหนี้ของพวกตึกออฟฟิศห้างสรรพสินค้าที่กำลังจะครบกำหนดต้องรีไฟแนนซ์ก้อนมหึมาในปีนี้และปีหน้า ซึ่งมูลค่าตึกเหล่านี้มันลดลงไปแล้วกว่า 40-50%โอ้โห แล้วธนาคารจะทำยังไงกับผลขาดทุนก้อนนี้ล่ะครับ ต้นตอของเรื่องทั้งหมดนี้ต้องย้อนกลับไปที่ธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟด หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า QE หรือ Quantitative Easing ที่แปลง่ายๆว่าการพิมพ์เงินอัดเข้าระบบ แต่ตอนนี้เฟดกำลังทำสิ่งที่ตรงกันข้าม เรียกว่า QT หรือ Quantitative Tightening เฟดบอกว่านี่คือยาถอนพิษเงินเฟ้อที่ตัวเองสร้างไว้ แต่ผมจะบอกว่าในสถานการณ์แบบนี้มันไม่ใช่ยาถอนพิษครับ แต่มันคือยาพิษที่กำลังจะฆ่าคนไข้ให้ตายเร็วขึ้น ลองนึกภาพตามนะครับ ระบบการเงินของเราก็เหมือนนักดำน้ำที่ดำลงไปลึกมากๆ ด้วยถังออกซิเจนที่ชื่อว่า QE ตอนนี้เฟดกำลังพานักดำน้ำคนนี้ขึ้นสู่ผิวน้ำ แต่แทนที่จะค่อยๆ ขึ้นเพื่อปรับความดัน เฟดกลับกระชากเขาขึ้นมาอย่างรวดเร็วด้วยการทำ QT ผลคืออะไรครับ นักดำน้ำเป็นโรคน้ำหนีบ หรือ The Bends เส้นเลือดแตกตายคาที่ นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับสภาพคล่องในระบบธนาคารครับ มันกำลังถูกดูดออกไปอย่างรวดเร็วจนน่าใจหาย เรื่องนี้ไม่ใช่ผมพูดเองนะครับ กูรูระดับโลกอย่างคุณแดเนียล ดิมาติโนบูธอดีตที่ปรึกษาของเฟดสาขาดัลลัสเอง ก็ออกมาเตือนเสียงดังฟังชัดมาตลอดว่าเฟดกำลังทำนโยบายที่ผิดพลาดมหันต์การเดินหน้าทำ QT อย่างแข็งกร้าว ในขณะที่ระบบธนาคารเปราะบางเหมือนแก้ว มันคือจงใจสร้างวิกฤตชัดๆ ครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกระเบิดเวลาที่ชื่อว่าหนี้อสังหาพาณิชย์ หรือ CRE กันครับ นี่คือจุดที่น่ากลัวที่สุด และคนส่วนใหญ่มองข้าม ข้อมูลล่าสุดชี้ว่า ภายในสิ้นเดือนปี 2566 จะมีหนี้ CRE ที่ครบกำหนดต้องรีไฟแนนซ์สูงถึง 1.5 ล้านล้านดอลลาร์ และเฉพาะปี 2566 ปีเดียวก็เกือบ 1 ล้านล้านดอลลาร์แล้ว ปัญหาก็คือ ตึกออฟฟิศที่เคยมีมูลค่ามหาศาล ตอนนี้คน work from home กันหมดแล้ว มันแทบจะกลายเป็นตึกร้าง มูลค่ามันหายไปเกือบครึ่ง มันไม่ใช่แค่ตึกร้างนะครับ แต่มันคือหลุมดำทางบัญชีที่กำลังรอจะดูดกลืนธนาคารให้หายไปทั้งระบบ ลองคิดดูว่าธนาคารปล่อยเงินกู้ไป 100 ล้านเหรียญ โดยเอาตึกมาค้ำประกัน วันนี้มูลค่าตึกเหลือ 50 ล้าน พอหนี้ครบกำหนด ลูกหนี้ก็ไม่มีปัญญาจ่าย ไม่มีใครให้กู้ต่อ ธนาคารก็ต้องยึดตึกมา แต่พอจะบันทึกบัญชีเท่านั้นแหละครับ จากสินทรัพย์ 100 ล้าน มันจะกลายเป็นผลขาดทุน 50 ล้านทันที แล้วถ้าหนี้แบบนี้มีเป็นแสนแสนล้านล่ะครับ ธนาคารจะเอาที่ไหนมาโปะ นี่คือตัวเร่งปฏิกิริยาที่จะเปลี่ยนปัญหาที่ซ่อนอยู่ใต้พรม ให้กลายเป็นวิกฤตที่ทุกคนมองเห็นครับ และนี่ก็นำเรามาสู่คำว่า Zombie Banks หรือธนาคารผีดิบครับ นี่คือคำที่ใช้อธิบายธนาคารจำนวนมากในปัจจุบัน ที่ดูภายนอกยังเปิดทำการปกติ ดูแข็งแรง แต่ไส้ในน่ะ ตายแล้วครับ เพราะในงบดุลมีแต่สินทรัพย์ที่ขาดทุนมหาศาลซ่อนอยู่ ทั้งพันธบัตร ทั้งสินเชื่ออสังหา ข้อมูลจากนักวิชาการอย่างดรเรเบลโคที่วิเคราะห์ข้อมูลของ FDIC เอง ชี้ว่าถ้าเรานับผลขาดทุนที่ยังไม่รับรู้ทั้งจากพันธบัตรและสินเชื่อ ตัวเลขรวมๆกันอาจสูงถึง 1 ล้านล้านดอลลาร์ มีธนาคารหลายสิบแห่งที่ผลขาดทุนที่ซ่อนไว้มีสูงเกินกว่า 50%ของเงินทุนชั้นที่ 1 หรือ CET1 ไปแล้ว พูดง่ายๆ คือ ถ้ากฎบังคับให้ธนาคารต้องขายสินทรัพย์เหล่านี้ในราคาตลาดวันนี้ พวกเขาล้มละลายทันทีครับ มันเหมือนบ้านที่ทาสีใหม่สวยงามเลยครับ แต่เสาเอกกับคานข้างในโดนปลวกกินจนกลวงโบหมดแล้ว แค่ลมพายุพัดมาเบาๆ หรือมีคนเดินกระแทกแรงๆ บ้านทั้งหลังก็พร้อมจะพังครืนลงมา นี่คือสภาพของธนาคารซอมบี้ครับ ที่น่าตลกปนน่ากลัวก็คือ รายงานอย่างเป็นทางการของ FDIC ในไตรมาส 2 ปี 2566 บอกว่ามีธนาคารใน list Problem Bank แค่ 59 แห่งเท่านั้น ซึ่งมันเป็นภาพลวงตาที่อันตรายมากครับ เพราะเขาไม่ได้นับรวมผลขาดทุนที่ซ่อนไว้ทั้งหมดเหล่านี้เข้าไปด้วยนะครับ
และนี่คือประเด็นที่น่ากลัวที่สุดสำหรับพวกเราทุกคนที่มีเงินฝากในธนาคารครับ หลายคนยังจำวิกฤตปี 2008 ได้ ที่รัฐบาลเอาเงินภาษีของเราไป bail out หรืออุ้มธนาคารที่กำลังจะล้ม แต่ผมจะบอกว่าครั้งนี้มันจะไม่เหมือนเดิมครับ เพราะกฎหมายใหม่ที่ออกมาหลังปี 2008 ที่ชื่อว่า Dodd-Frank Act มันได้สร้างกลไกใหม่ที่เรียกว่า Bail In ขึ้นมา Bail In หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าธนาคารที่คุณฝากเงินไว้กำลังจะล้ม แทนที่รัฐบาลจะเอาเงินภาษีมาอุ้ม พวกเขามีอำนาจตามกฎหมายที่จะยึดเงินของเจ้าหนี้ธนาคาร ซึ่งรวมถึงเงินฝากของประชาชนที่เกินวงเงินค้ำประกัน ในอเมริกาคือ 250,000 ดอลลาร์ เอาไปแปลงเป็นหุ้นเพื่อเพิ่มทุนและอุ้มธนาคารให้รอด พูดให้เห็นภาพนะครับ ปี 2008 รัฐบาลคือ ATM ของธนาคาร กดเงินภาษีไปช่วย แต่ในวิกฤตครั้งหน้า บัญชีเงินฝากของคุณต่างหากที่จะกลายเป็น ATM ให้ธนาคารกดไปใช้ มันคือการเปลี่ยนภาระจากผู้เสียภาษีทุกคน มาเป็นภาระของคนที่มีเงินฝากโดยตรง ครั้งนี้รัฐบาลไม่ได้มาช่วยคุณ แต่เงินของคุณต่างหากที่จะถูกเอาไปช่วยธนาคาร เรื่องทั้งหมดที่ผมเล่ามานี้ ทั้งการทำ QT ของเฟดระเบิดเวลาหนี้อสังหาพาณิชย์ 1.5 ล้านล้านดอลลาร์ที่รอวันระเบิด ธนาคารซอมบี้จำนวนมากที่รอวันล้ม กฎหมาย bail-in ที่พร้อมจะยึดเงินฝากของเราไปอุ้มธนาคาร และการผลักดัน CBDC เข้ามาเป็นทางออกสุดท้ายที่จะควบคุมเราทั้งหมด ในสถานการณ์แบบนี้ มันยิ่งตอกย้ำความสำคัญของสินทรัพย์ที่อยู่นอกระบบธนาคารครับ สินทรัพย์ที่ไม่มีใครสามารถยึดของคุณไปได้ด้วยการกดปุ่ม นั่นก็คือทองคำสินทรัพย์ที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วหลายพันปี และบิตคอยน์หรือทองคำดิจิตอลที่มีคุณสมบัติในการเป็นเงินที่แท้จริง ที่รัฐบาลไม่สามารถพิมพ์เพิ่มหรือควบคุมได้ นี่อาจจะเป็นเรือชูชีพลำสำคัญที่สุดในยามที่พายุกำลังจะมาถึงครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใดแอดคิมคนนี้ต้องขออภัย ขอบคุณเพื่อนๆที่คอมเมนต์ติชมเข้ามา ผมจะนำไปปรับปรุงแก้ไข แล้ววันนี้แอดคิมมีข่าวเด็ดจากช่องมิตรรัก มาฝากเพื่อนๆที่เป็นสายล่าสินทรัพย์ หาเหรียญเด็ดเปลี่ยนชีวิต ตอนนี้ช่อง Crypto Dog เปิดให้สมัคร Stock Signal Screener แล้ว นี่คือเครื่องมือช่วยนักลงทุน คัดหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ คริปโตที่มีสัญญาณน่าสนใจ หามาจากเป็นพันๆตัว ส่งตรงถึงคุณทุกวัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง รีบสมัครก่อนหมด bull run นะครับ แล้วก็ขอฝากช่องใหม่ Go and Bitcoin Life ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้แอดคิมต้องขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ